เตยเตย
หื
ไปไหนกันดีอ่ะ
ไปน่านกัน
หลายครั้งที่ได้เห็นภาพจังหวัดน่านที่คนอื่นแชร์มา ทุกคนคงจะคิดถึงสถานที่ท่องเที่ยวมากมายหลายแห่งจากการรีวิวของนักท่องเที่ยว แต่นอกจากการมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจในจังหวัดน่านแล้ว ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่เราคิดว่ามันน่าสนใจไม่แพ้สถานที่ท่องเที่ยวเลย นั่นก็คือผ้าทอไทลื้อ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านเกตอำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะ ที่นี่ไม่ได้มีแค่สถานที่ท่องเที่ยวริมทุ่งนา แต่ที่นี่ยังเป็นแหล่งผลิตผ้าทอไทลื้อที่ขึ้นชื่อทั่วประเทศ ซึ่งความสามารถพิเศษของผ้าทอไทลื้อของที่นี่นะคะ อยู่ที่ลวดลายและเทคนิคในการทอผ้าที่เป็นเอกลักษณ์และยังคงความ original ไว้อยู่ด้วยค่ะ จากที่เราได้เดินเที่ยวแถวนี้นะ เราก็สังเกตเห็นว่าแทบทุกบ้านเนี่ยจะมีกี่ทอผ้าตั้งอยู่ บางบ้านก็มีมากกว่า สอง ตัว และก็ยังมีกลุ่มทอผ้าที่ชาวบ้านจะมานั่งทอผ้าร่วมกัน นั่งเมาส์กันไปทอผ้าไปด้วย เป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว เพราะผ้าทอแต่ละผืนก็ราคา สองพัน อัพกันเลยทีเดียว วันนี้เราโชคดีมากๆที่ได้มาเจอคุณป้าบัวเรียวกำลังทอผ้าอยู่พอดี คนน่านจะดีจริงๆนะ อย่างคุณป้าบัวเรียวเนี่ยตอบทุกคำถามที่เราสงสัย ให้ความรู้เรื่องผ้าทอไทลื้อกับเราเยอะมากๆ แถมยังให้เราลองนั่งกี่และทอผ้าต่อจากคุณป้าด้วย มันยากมากจริงๆ กว่าจะได้มาแต่ละผืนแต่ละลาย ต้องใช้ความอดทนและความประณีตมากๆ และก็ด้วยเหตุผลนี้แหละที่คุณป้าบัวเรียวบอกเราว่า มันทำให้คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยมีความสนใจกับมรดกที่ล้ำค่าของคนรุ่นเก่า บางคนมาฝึกทอ แต่ไม่สู้กับความยากและถอดใจไป เราฟังแล้วก็ลองคิดตาม ถ้าคนรุ่นใหม่อย่างเราหันมาให้ความสำคัญกับผ้าทอโบราณ ให้ความสนใจและใส่ใจกับสิ่งเหล่านี้มากขึ้น มันจะเป็นยังไง นอกจากจะช่วยอนุรักษ์ให้คงอยู่แล้ว ยังเป็นการสานต่อและเพิ่มคุณค่ามากขึ้นกว่าเดิมอีกไหม แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับอาชีพเนิบๆอย่างการทอผ้าไทลื้อนี้